กลับเข้าสู่รายการครบเครื่องเรื่องสุขภาพนะคะ ในช่วงที่ 2 ของรายการค่ะ เราจะมาพูดคุยกันนะคะ ถึงรายละเอียดค่ะ แล้วก็ให้ความรู้กับคุณผู้ชมนะคะ ว่าอาการปวดหลังเนี่ย
ครับ
มันอะไรยังไงพี่ตั้มคะ ตอนนี้นะคะ ผู้เชี่ยวชาญนั่งอยู่กับเราแล้วค่ะ คุณสิริชัยบุญวัฒนกุลค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านสรีระและกายภาพบำบัดค่ะ สวัสดีค่ะคุณฮ
สวัสดี
สวัสดี
อนค่
ครับสวัสดีครับสวัส
ครับคุณสิริชัยครับ
ะ
ดีครับ
ผม
อยากรู้มากเลยว่าเวลาเขาบ่นกันว่าปวดหลังปวดหลังปวดหลังเนี่ย
ครับ ครับ
คือ ปวดอะไรของหลังเช่น
มันหลังมัน
อืม
กล้ามเนื้อกระดูกเอ็น
กระดูก อืม เอ็นหรืออะไรอ๋อครับ
ครับอืม
อะไร
โอเคครับคือด้วยส่วนใหญ่ของอาการปวดหลังเนี่ยเป็นได้ทุกอาการที่คุณมดบอกเลยนะครับเพียงแต่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ว่าต้องบอกว่าโดยส่วนใหญ่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมักจะเป็นในเรื่องของตัวกล้ามเนื้อมากกว่าที่มีการอักเสบ
อื
อื
นะครับเนื่องจากกล้าม
ม
ม
เนื้อเนี่ยเราใช้งานบริเวณหลังของเราเนี่ยถ้าเราดูกระดูกสันหลังของเราเนี่ยมันจะเป็นความโค้งนะ
ค่ะ
ครับ
ครับซึ่งทำให้มุมตรงไหนเนี่ยน้ำหนักมันตกลงมาเยอะแล้วพอมันเยอะปุ๊บเนี่ยมันก็เลยเกิดการอักเสบได้ง่ายนะครับเหมือนกับว่า
อื
อ๋อ
กล้ามเนื้อปกติมันไม่ได้วางตัวตรงๆมากนะมันมีมุมที่มันพร้อมที่จะอักเสบอยู่แล้ว
ม ครับ
ค่ะ
ทีนี้เวลาที่เราใช้งานนะครับอย่างทั่วๆไปทุกวันนี้เนี่ยเราไม่ใช้งานในเรื่องของการที่ว่าเรานั่งนานๆนะ
ครับ
อืม
ครับ
ครับหรืออะไรก็ตามต่างๆที่ว่าเป็นการใช้งานหลังเยอะ
อืม
ครับ
นะเวลาเรานั่งขับรถเราก็
ค่ะ
ครับ
ใช้งานพวกนี้เยอะแล้วเวลาด้วยความที่เฟอร์นิเจอร์หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเบาะรถหรือเก้าอี้ทำงานต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้ดีไซน์ให้มันเหมาะกับ
ครับ
สรีระที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นหลังก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ว่าเกิดการอักเสบได้ง่ายตลอดเวลา
ครับ เพราะนั่งผิดท่านั่นเองประมาณนั้น
อ๋อ
ถูกต้องประมาณนั้นใช่แต่บางคนไม่รู้ตัวบาง
อืม ครับ
ค่ะ
คนไม่รู้ตัวก็ค่อยๆชีวิตประจำวันมันก็ค่อยๆแบบนี้ไปเรื่อยๆผิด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 ไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
สะสม
พอพูดว่าเป็นปวดที่กล้ามเนื้อ
อืม
นั่นหมายความว่าตรงไหนก็ได้เลย
ครับ
เพราะว่าทั้งหลังเราเป็นกล้ามเนื้อทั้งหมดถูกไหมคะ
ถูกต้องครับทีนี้เวลาหลังเนี่ยคนส่วนใหญ่บางทีจับที่คอบ่าแล้วก็จะบอกว่าปวดหลังบางทีปวดหลังเนี่ยบางทีผมจะคือพอคนไข้มาบอกว่าปวดหลังเนี่ยเราก็มองที่หลังแต่
อ๋อ ค่ะ
ครับ
คนไข้พอจับตรงนี้ปุ๊บเอ๊ะไม่ใช่ละโอเค
อืม
ก็เลยอธิบายคือจริงๆแล้วเนี่ยทางการแพทย์บางทีก็จะเรียกตรงนี้ว่าหลังส่วนบนเหมือนกัน
ครับ
อ่า
เราไม่ได้เรียกว่าบ่าเหรอ
จริงๆก็แล้วแต่
จริงๆต้องเรียกว่าบ่าเนาะใช่ไหมครับ
จริงๆเรียกคอบ่าก็ได้หรือบางคนก็เรียกหลังส่วนบนหลังส่วนล่างก็คือตรงเอวอย่างเงี้
อ๋
ครับ
ยแล้วแต่ความเข้าใจบางทีแค่นั้นเอง
อ
อ๋อแล้วแต่ไปจำกัดความยังไง
ใช่ ใช่ใช่บางที
อ๋อ
ครับ
ความว่าหลังก็อาจจะหมายถึงว่าบริเวณด้านหลังของเราทั้งหมดใช่
ทั้งหมด
เอ
เรียกว่าเป็นหลังหมดเลยประมาณอย่างนั้น
ใช่แล้วใช่ครับ
อค่ะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับกล้ามเนื้อเหรอครับไอ้ที่ว่ามันอักเสบหรือมันเกิดอาการปวดเนี่ยครับ
อ่ะ ครับโดยส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นรักษาเขาเรียกที่เขาเรียกว่าในเรื่องของการ balance ของร่างกายนะครับ
ครับ
อืม
คือปกติเนี่ยสมมุติว่าเราแบ่งร่างกายเราเป็นหน้าหลังหน้าหลังซ้ายขวา
หน้าหลัง
ใช่นี้เวลาที่เราใช้งานในทั่วๆไปเนี่ยสังเกตดูให้ลองนึกดูนะครับว่าทุกคนเนี่ยใช้งานแต่ทางด้านหน้าหมด
ค่ะ
นึกออกไหมครับเราใช้งานแต่
อืมอืม
เออ
ด้านหน้า
อืม
นะมีอะไรก็อยู่ด้านหน้าหมดเราเดินก็เดินด้านหน้าเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ากล้ามเนื้อด้านหน้ามันจะแข็งแรงกว่า
ครับ ครับ
ทีนี้
อ๋อ
อ๋อ
ให้เราเทียบว่ากระดูกของเราเป็นเหมือนไม้อันหนึ่งแล้วกล้ามเนื้อด้านหน้าด้านหลัง
ค่ะ
ครับ
ถ้าด้านหน้ามันโดนดึงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็จะต้องโน้มไปตลอดเวลา
อื
อ๋
ทีนี้พอ
ม
อ
มันโน้มไปปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือร่างกายจะต้องพยายาม ผงะผงะผงะตลอดเวลาโดยที่เราไม่รู้ตัว
ครับ
โอ
นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าทำไมในเมื่อเราใช้งานด้านหน้าเยอะจริงๆนะ
้
ครับ
แต่ทำไมเราถึงไม่ปวดด้านหน้า
กลายเป็น ครับกลายเป็นปวดหลัง
เราปวดด้านหลังแล้วสิ่งที่เราทำกันหลายๆอย่างก็คือว่าการที่เราพยายามออกกำลังกายทุกอย่างเนี่ยเราก็ออกกำลังกายแต่ด้านหน้า
ครับ ครับ
เราไม่ค่อยออกกำลังกายกลุ่มด้านหลังซึ่งจริงๆมันเป็นกลุ่มที่มันขาดความแข็งแรงอยู่เ
อืม
ครับ
พียงแต่ว่าถ้าเราเปลี่ยน concept เรื่องของการออกกำลังกายนะทำให้ตัวพวกนี้เนี่ยมันได้ใช้งาน
อืม
ครับ
นะครับร่างกายเราจะสมดุลมากขึ้นและการปวดเนี่ยมันจะหายไปเพราะมัน balance กันได้ดี
อื
เออเป็นความรู้ใหม่
ม จริงด้วย
เพราะเราเคยคิดว่าการปวด
ไม่เคยนึกเนาะ
ใช่
หลังเนี่ยบางทีมดเป็นประจำเลยพี่ตั้ม
ครับ ครับ
อืม
แต่ว่ามักจะเกิดจากการนอนผิดท่า
อ่า
คือบางทีแบบเป็นคนลีลาเยอะไงบิดเบี้ยว
อืม
<laughs>
อย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่า
นอนก็บิดเหรอโอ้โฮ
เออพอตื่นมาแล้วแบบเอ้ยปวดหลัง
อาครับ
อืม
แต่อันนั้นมันคือเรารู้สึกว่ามันเกิดจากการที่เราเหมือนกับค้างอยู่ในท่าที่ผิดเป็นเวลานานๆ
อืม ครับ
พอประมาณสักเที่ยงเนี่ย
อืม อืม
มันก็ดีขึ้นแล้ว
มาแล้วอืม
อืม
อันนี้มันคืออยู่ในอาการนี้ไหมคะ
อันนี้ อันนี้คือ คุณมดปวดจากในเรื่องของการที่ว่ากล้ามเนื้อแต่เป็นกล้ามเนื้อขาดความยืดหยุ่น
ครับ
นะครับคุณสมบัติของกล้ามเนื้อก็จะมีในเรื่องของการที่ว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความแข็งแรงความทนทานและมีความยืดหยุ่นอย่างหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นี้ความยืดหยุ่นเนี่ยมันก็จะค่อยๆลดลงไปจากการใช้งานทั่วๆไปหรือมีการบาดเจ็บต่างๆแล้วเรา
ครับ
อืม
ไม่ไปออกกำลังกายทำให้มันกล้ามเนื้อพวกนี้มันกลับมาคุณสมบัติของมันดี
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นความยืดหยุ่นจะเสียเวลาคนที่มีความยืดหยุ่นเสียเนี่ยเราสังเกตได้ง่ายๆก็คือว่าเขาจะบอกเราบอกว่าเวลาอยู่ในท่าหนึ่งเปลี่ยนท่าเมื่อไหร่ปวด
ครับ
แต่พอสักพักหนึ่งใช้ชีวิตไปสักพักหนึ่งเริ่มมีการขยับไปมากล้ามเนื้อเริ่มถูกยืดหยุ่นแล้วอาการปวดหายไป
อืม ครับ
อ
ครับ
เนี่ยครับอันนี้คือเป็นืตัวบอกเลยครับ
ม
อืม
เช่นอาชีพอะไรบ้างคะที่มักจะปวดหลังมา
มีความเสี่ยงต่อปวดหลังครับ
จริงๆก็จริงๆ top hit ตอนนี้ก็คือแน่นอนครับพวกกลุ่มคนที่นั่งทำงานคอมพิวเตอร์
ครับก็คือ
อ๋
นะครับ
ออฟฟิศทั้งหลายแหล่
อ
ใช่เพราะว่านั่งอยู่เฉยๆไม่ค่อยได้ขยับความยืดหยุ่นมัน
พนักงานออฟฟิศครับ
ค่ะ
ก็หายไปอยู่แล้วพอขยับปุ๊บมันก็จะดีขึ้น
ค่ะ เออและ
อืม
อืม
จำพวกที่แบบเป็นอาชีพที่ต้องยกของหนักคือบางทีเราเป็นเนี่ยพี่ตั้มเราไปออก
อืม
ไม่นั่งนะ
ค่ายเราไปออกกิจกรรมเนี่ย
ไปยกของ
ครับ
วันไหนที่เราแบบยกของหนักวันรุ่งขึ้นมาเลยปวด
อ่า
ปวดหลัง
หลัง
อ่า
เลยเออ
เป็นเพราะอะไรอะคะ
ครับอันนี้
ครับ
จะเป็นการปวดหลังอีกสาเหตุหนึ่งนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเรายกของหนักเนี่ยสิ่งที่เราต้องระวังก็คือในเรื่องของตัวหมอนรองกระดูกสันหลังที่มันมีการเคลื่อน
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
อ๋อ
อืม
ทีนี้กล้ามเนื้อเนี่ยถ้าเราตามเราดูตาม ขนาดของมันเนี่ยกล้ามเนื้อหลังเนี่ยมัดเล็กๆเล็กๆนะครับนี้เวลาถ้าเราไปยกของหนักเนี่ยบางทีเราใช้ในเรื่องของการก้มตัวทั้งตัวแล้วดึงขึ้น
ค่ะ
ก้มแล้วยกเลย
อย่างนี้
ส่วนใหญ่เราทำอย่างนั้นหมดทุกคน
อันนี้คือใช่เราไปใช้กล้ามเนื้อหลังไงซึ่งมัดมันเล็กอยู่แล้วเราไปให้มัน
ใช่
อ๋อ
ถือโอ้โหหนักๆนี้มันไม่ไหว
ซึ่งผิด
มันก็เลยเกิดความผิดปกติได้ง่ายใช่อาจจะมีการฉีกขาดบ้างหรือว่าบางทีรุนแรงจริงก็คือหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน
ใช่ไหมครับครับอืม
คือเราคิดว่าเวลาเราก้มไปยกของหนักเราคิดว่าออกแรงที่แขน
อืม
จริงๆไม่ใช่จริงๆคือใช้หลังแต่ถ้าเกิดว่าถ้า
อา ใช้หลังยก
เออ
ทำไม่ถูกก็คือว่าเราทำตัวของเราให้ตรงแล้วใช้ย่อเข่าและยืดด้วยเข่า
อาหลักการที่ถูกคือใช้กล้ามเนื้อขาช่วย
อันนี้คือ ใช่เพราะว่าขามันใหญ่ดู
ครับ
ค่ะ
กล้ามเนื้อขาแต่ละมัด
เข่าก็เสื่อมอีก
อ่า
เอาไงกับชีวิต
<laughs> ก็จะได้เสื่อมไปทั่วๆกันไง
<laughs> ค่อยๆ
อ่ะ
ไม่ได้เสื่อมที่เดียว
แต่อันนั้นเสื่อมคือลักษณะของเข่าเนี่ยแค่ยกของเนี่ยไม่ทำให้เกิดความรุนแรงขนาดนั้น
อ๋
อ๋
ใช่
ออันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งและอย่างเช่นพวกอาชีพแบบ
อ ครับ
ลูกหาบอะไรเงี้ยที่เขาแบบ
ครับ
ต้
อืมแบกเยอะ
องใส่แบกแบบเป้อย่างเงี้ยค่ะ
อันนั้นจะเป็นลักษณะของกระดูกสันหลังที่มีความผิดรูป
ๆครับ
นะครับเวลาที่เราแบกเยอะๆงั้นเนี่ยกระดูกสันหลังเนี่ยมันจะค่อยๆโค้งไปตามนั้นกระดูกสันหลังเนี่ยให้เราเทียบว่าเหมือนกับต้นบอนไซอะครับเราพยายามดัดเราพยายามดามมันยังไงมันก็จะอยู่อย่างนั้นให้เราถ้าเราดามอย่างนั้นทุกวันร่างกายมันก็จะยึดอยู่แบบนั้น
ค่ะ อ๋อ
ครับ
นะครับอย่างบางคนเนี่ยทำไมสมัยก่อนตัวตรง
อ๋อ
ครับ
พอใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเรื่อยๆตัวเริ่มค่อยๆ
หลังค่อม
ครับ
ค่อมค่อยๆค่อมไปเรื่อยๆนั่นคือเพราะคุณพยายามทำ
อืม
อื
พฤติกรรมแบบนี้ร่างกายก็เลยทำให้เลยนะ
ม
อื
ก็เลย fix ให้เรา
ฉลาดนะเออ
ม ปรับตัวตามเร็วเหลือเกิน
ปรับตัวตามนั้นเลยครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ค่ะ
ครับ
บางคนเนี่ยหลังค่อมเนี่ยเขาจะบ่นพวกคนที่หลังค่อมเนี่ยให้นึกว่าหลังเขาเหมือนกระดองเต่าเนี่ยครับ
ครับ
เวลาเราให้เต่ามันนอนหงายคอมันก็อย่างนี้
อืม เขา
ครับ
เหมือนกันคนนี้จะนอนหงายไม่ได้นะครับกลุ่มคน
ก็จะผิดอืม
อืม
พวกนี้เพราะนอนหงายแล้วคอมันหงายหายใจไม่ออก
ค่ะ
ครับเป็น
นะครับ
คนไข้ที่เข้ามาพบแพทย์เนี่ยค่ะ
อย่างนั้น ครับ
ครับ
โดยส่วนใหญ่เนี่ยปวดหลังมาแบบเลเวลไหนคะ
จริงๆต้องบอกว่ามีทุกเลเวลจริงๆนะครับแต่ว่ากลุ่มที่รุนแรงเนี่ยก็คือว่าเป็นพวกหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน
อืม
ครับ
นะครับที่ว่าพวกนี้เนี่ย
โอ้
เกิดจากการที่ว่าคือหมอนรองกระดูกเนี่ยมันก็อยู่ระหว่างกระดูกแต่ละข้อกระดูกสันหลังแต่ละข้อแล้วมันถ้าเวลามันเคลื่อนปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดการกดทับของตัวเส้นประสาท
ค่ะ
ทำให้มีอาการชา
ครับ
เวลาที่ด้วยความที่เส้นประสาทเนี่ยเวลามันเกิดการอักเสบแบบนี้เนี่ยบางทีคนไข้มาเนี่ยคือขยับตัวไม่ได้เลย
ครับ
นะครับเนะ เมื่อก่อนเนี่ยเราเจอต้องแบบว่านานๆเจอนะพวกนี้หมายถึงว่าที่เป็นหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนแบบฉับพลันเนะแ
ค่ะ
ครับ
ต่หลังๆเนี่ยเจอง่ายขึ้น
ครับ
นะครับเจอง่ายขึ้นในที่นี่แบบว่าเมื่อก่อนเราจะบอกตามทฤษฎีเลยนะก็ยกของหนัก
อืม
ครับ
เนี่ยก้มแบบไม่ได้เกียที่บอกนะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เดี๋ยวนี้เป็นแค่ลักษณะว่าสมมติตื่นเช้ามาก้มบ้วนแปรงฟันแล้วบ้วนน้ำเนี่ยครับก็แป๊บนะหมอนรองกระดูกเคลื่อนหรือบางคนใช่ครับหรือบางคนผูกเชือกรองเท้าเงี้ย
เอาละฉับพลันจริงๆครับ โอ้ย เหรอ อ้าว อ้าว
นั่งแล้วก็ก้มเงี้ยผูกเชือกรองเท้านะครับ
ครับ ลุกมาปุ๊บ
ปึ๊บหนึ่งก็เคลื่อน
อ่อนแอ
บาง
เออ
อย่างกับถั่วงอก
คนจริงๆร่างกายคือคนเรานะปัจจุบันอ่อนแอกันขนาดนี้จริงๆด้วยความที่การเราไปทำให้กล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยคุณสมบัติมันไม่ดี
เหรอ ฮะ
ไม่ไงคนเรานั้นหนึ่งไม่ค่อยออกกำลังกายด้วย
ครับ ครับอืม
จริงครับ
คือมันเลยไม่ได้รองรับไงพี่ตั้มแล้ว
ครับ
ใช่
ประชากรบนโลกมันล้นไงธรรมชาติก็เลยสร้างให้
อืม
<laughs>
อ่อนแอเออจะได้แบบกำจัดไปง่ายๆ
สบายเลย มีอย่างเดียวแข็งแรงนิ้วโป้งไงกดกดอย่างเดียวกดโทรศัพท์
ได้ครับ ได้นะเพราะ
นั่น
อืม
ฉะนั้นเดี๋ยวนี้เราเจอง่ายจริงๆครับเจอแบบว่าแค่เป็นท่าในชีวิตประจำวันง่ายๆเลยครับนะ
ครับ ครับ
แล้วพวกปวดหลังเรื้อรังอ่ะ
อืม ครับ
อืม
มันจะ
เมื่อกี้ฉับพลันนะ
เมื่อกี้ฉับ
ฉับพลัน
ใช่ไหม
พลันอะ
ใช่
ฉับพลันเรื้อรัง
ปวดหลังเรื้อรังแบบเจอมันกี่ปีกี่ชาติมันก็บ่น
อืม
ก็ปวดหลัง
มันปวดหลังไอเนี่ยมันจะเป็นโรคร้ายไหม
ปวดอยู่นั่นแหละ
อันนี้คือคงไม่เป็นโรคร้ายนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นปวดจากพวกโรคร้ายจริงๆเนี่ยมันจะปวดทนไม่ไหวอยู่แล้วไม่
ครับ
อืม
น่าจะบ่นได้ครับ <laughs>
เออ
ส่วนใหญ่ไม่จะแบบว่าที่บ่นนี่คือเป็นลักษณะของการที่มันปวดจนรำคาญ
มันรำคาญ
เขาเรียกรำคาญตัวเองอะไรเงี้ยบอก
อืม
ครับ
มันเดี๋ยวทำนู่นทำนี่ก็ปวดอะไรเงี้ย
แล้วมันก็บ่นจนเรารำคาญมันด้วยไม่ใช่แค่มันรำคาญตัวเอง
<laughs> พวกนี้คือลักษณะของการปวดจากพวกกล้ามเนื้อครับอย่างมากที่สุดก็คือลักษณะของตัวข้อต่อต่างๆหรือแนวกระดูกสันหลังที่มันมีความผิดรูป
ครับ
อ๋
ครับ
นะครับทำให้เขา
อืม
อ
เกิดอาการ
เหรอครับแล้วการรักษาการปวดหลังที่ได้ผลล่ะครับถ้าพูดถึงแล้วได้รับความนิยมในปัจจุบันเนี่ยเขารักษากันยังไงบ้างครับ
ค่ะ
จริงๆในปัจจุบันเนี่ยก็คือเราดูในเรื่องของการที่ว่าถ้ามีการอักเสบนะครับเราไปหาคุณหมอคุณหมอก็คือทานยาลดการอักเสบไปนะครับแล้วก็
ครับ ทานยาอืม
มีในเรื่องของการรักษาทางกายภาพบำบัดเบื้องต้นที่เหลือนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันที่คนหันมาทำกันก็คือในเรื่องของการออกกำลังกาย
ครับ อืม
ที่เริ่มเยอะขึ้นนะนะครับเพียงแต่ว่าผมต้องบอกอย่างนี้ว่าเวลาเราจะออกกำลังกายอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องดูจากตัวเราก่อนนะครับ
อืม
ครับ
เหมือนกับเราจะออกกำลังกายการออกกำลังกายคือการที่เราใช้งานข้อต่อหรือกล้ามเนื้อเยอะๆให้ที่เปรียบเทียบร่างกายเราเหมือนรถเนาะเราจะเอาออกไปวิ่งไกลๆไปต่างจังหวัดทีนึงเนี่ยเรายังต้องเช็คทุกอย่างเลยถูกไหมครับอันนี้ก็เหมือนกันก่อนที่เราจะไปเนี่ยเราอาจจะต้องเช็คก่อนว่า
ครับ อืม
ดูตัวเองก่อน
ตัวข้อต่อต่างๆเนี่ยเราขยับได้ไหม
ครับ
หรือมันมีกล้ามเนื้อตรงไหนที่มันตึงไหมถ้ามัน
อืม
ครับ
ตึงอยู่เราไปใช้งานหนักขนาดนั้นมันย่อมเกิดความผิดปกติครับที่
ครับ อืม
เราได้ยินว่าบางคนออกกำลังกายโอ้ยิ่งเจ็บยิ่ง
เดี๋ยวมันไม่
ครับ
ทำยิ่งเจ็บ
ถูกไง
ครับ
เหมือนกับเรามีปัญหาตรงนี้ไปเน้นตรงนี้เดี๋ยวมันยิ่งไปกันใหญ่
ใช่ฉะนั้นอาจจะต้อง
ครับ
ถูกไหมคะ
ทำให้ตรงพวกนี้พร้อมก่อนที่จะออกกำลังกายแค่นั้นเองก็เหมือน
ค่ะ คราวนี้อาการคนปวดหลังทั่วไปนะหมดรับประกัน
อืม
100% โดยส่วนใหญ่มันปวดหลังปุ๊บไม่ไปหาหมอหรอก
ครับ อืม
อืม
ไปซื้อยาก่อน
อ่า
แก้ปวดคลายกล้ามเนื้อนู่นนี่นั่น
นึกได้มาก่อนเลยอืม
ครับ
ใช้ได้ไหมคะ
จริงๆต้องบอกอย่างเงี้ยว่าถ้าเป็นการอักเสบนะครับถ้าเป็นการอักเสบต่างๆที่เพิ่งเป็นนะยาจะได้ผลค่อนข้างดีนะเราก็กินยาลดอาการไปนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่ายังไงก็ตามก็คือมันก็คือต้องมาการออกกำลังกายการดูแลใ
ครับ ครับ
ค่ะ
ห้ตัวพวกนี้มันแข็งแรงทำฟังก์ชันได้ถ้าเกิดว่าเรายังปล่อยไว้เรากินแค่นั้นคือเหมือนเราแค่ปลายเหตุ
ค่ะ อ
ต้นเหตุที่เกิดขึ้นก็คือไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อหรือข้อต่อที่มันอยู่ผิดที่ของมันนะเรายังไม่ไป
ืม
อืม
แก้เลยมันก็ยังกลับมาเป็นได้อีก
ค่ะ
อืม
ครับ
ผมได้ยินอีกแบบหนึ่งคุณมดได้ยินว่าเป็นการรักษาด้วยการนวดด้วยคลื่นวิทยุเออเคยได้ยินไหม
อืม
อืม
เคยได้ยินไหมครับมีส่วนช่วยไหมเอ่ยฮะ
เออจริงๆ จริงๆก็จะคล้ายๆกับการทานยาแหละครับพวกนี้นะก็เป็นกระบวนการที่เรารักษาปลายเหตุของมัน
เหรอฮะครับ ครับ
นะในเรื่องของการที่ว่าทำให้การอักเสบต่างๆพวกนี้มันลดลงนะครับแต่ว่าตัวกล้ามเนื้อเนี่ยที่มันมีการอักเสบไปแล้วเนี่ยที่มันเสียหน้าที่ของมันไปแล้วเนี่ยมันทำงานไม่ได้
ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นยังไงเราก็ต้องคือต้องกลับมาที่การบริหาร
ค่ะ
ท้ายสุดของทุกการรักษาคือการบริหารร่างกายของเราเนี่ยแหละครับ
ค่ะ เคยได้ยินการรักษาประเภทหนึ่งไม่แน่ใจพี่ตั้มกับคุณฮอนเคยได้ยินไหมเขาบอกเป็นการจัดกระดูก
ครับ
อืมครับ
เคยได้ยินไหมคะ
ใช่ครับก็คือ
มันใช้ได้จริงเหรอเราฮิตมากเลยนะพี่ตั้ม
<laughs> เออ
แล้วบางเจ้านะต่อคิวกันเป็น
อืม
ใช่อันเดียวกับยืดกล้ามเนื้อไหมเหมือนกัน
ไม่
เออมัน
ไหม
เขาจะแบบมีเหมือนมัน
หรอจัด
ใช่
จัดกระดูกโอ
กระดูกเหรอ
คือต้องบอกว่าไม่แน่ใจว่าที่คุณมดพูดเนี่ยหมายถึงว่าตัว
้
chiropractor หรือเปล่า
ใช่
นะครับ
อ๋อ
ทีนี้ก็ chiropractor ก็เป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งที่ใช้ในการรักษาได้นะครับเนาะ
อื
ครับ
ทีนี้ว่าแต่ว่าอันนั้นคือเราจะเน้นในเรื่องของการจัดเรียงข้อต่อต่างๆนะครับเนาะ
ม
ครับ
มันแก้การปวดหลังได้ด้วยเหรอคะ
แล้วก็ ก็ถ้าเกิดว่าอาการปวดหลังของเรามันเกิดจากปัญหาที่กระดูกสันหลังมีการติดขัด
อ๋
นะครับหรืออะไรเงี้ยก็น่าจะแก้ได้แล้วก็ผ่านตัว
ขึ้นอยู่กับอาการสาเหตุ
อ
ขึ้นอยู่กับสาเหตุนะครับทุกอย่างครับเวลาเราไปรักษาไม่ใช่ว่าเราปวดหลัง
อื ม
เอะอะไปจัดกระดูกหรือว่าเอะอะมา
ไปหมดถูกต้อง ทุกอย่าง
คือต้องไปดูสาเหตุก่อน
ใช่ทุกอย่างก็คือถ้าเราแก้ให้ถูกสาเหตุอาการเรา
ครับ
อื
ก็หายครับอืม
ครับ
มโอ้
แล้วถ้าไม่รักษาล่ะครับปล่อยให้เรื้อรังหรือว่าโอเคอะทนไปเรื่อยๆอะทนไปเรื่อยๆดูไปวันๆกินยาบ้างนวดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย บำเพ็ญทุกข
อ่า
มันจะเป็นยังไง
กิริยาเหรอจะทนทำไมขนาดนั้นฮะ
<laughs> ไม่สงสัยว่ามัน
ก็ไปหาหมอแซ่
จะก่อให้เกิดอะไรหลังค่อมไหมหรือว่ากระดูกสันหลังยึดถาวรไหมหรือมันเป็นอะไรได้บ้างครับ
แน่นอนครับอย่างทุกวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าคนที่เกิดเนี่ยคือพวกนี้นะครับก็เอาง่ายๆสมมติว่าตัวกล้ามเนื้อเริ่มต้นเราก็เริ่มเกิดจากการที่ตัวกล้ามเนื้อมีการอักเสบ
ครับ
พอกล้ามเนื้ออักเสบปุ๊บสิ่งต่อไปก็คือว่าในเรื่องของตัวแนวกระดูกจะเริ่มมีการผิดรูปแล้ว
ครับ
นะครับแล้วพอนานๆเข้ามันก็จะเริ่มเกิดในเรื่องของการคดตัวต่างๆนะกระดูกสันหลังบางคนก็คดเป็นตัว S นะครับหรือตัว
อื
C อย่างเงี้ยใช่ตัวยืนเบี้ยวใช่
ม เป็นตัว S เลยนะฮะ
คดเป็นลายกระหนก
คงไม่มีเป็นตัว W เนาะ
<laughs>
ตาย
อ๋อเหรอ
ไม่มี
แล้ว
เดี๋ยวอีกหน่อยอาจจะ create ได้
เหรอฮะโอ้โหเป็นซะอย่างนั้นครับ
เออแล้วยังจะไปทิ้งไว้อีกเหรอ
แต่พวกนี้แล้วมันก็จะไปกระเทือนในเรื่องของตัวเส้นประสาทแหละ
ผม
อ
ครับ
นะครับทำให้
ื
เกิดการกดทับเกิดการอ่อนแรงนะครับ
ม ค่ะ
ครับ
พวกนี้ก็จะค่อยๆลามไปเรื่อยๆใช่
คือมันไม่ควรจะทิ้งไว้อะถ้าเกิดสมมติว่าเราเจอปัญหาอะไรเนี่ยเราควรจะ
ใช่ครับ
รีบ
รีบ
ค่อยๆปรับ
รักษาก่อน
รักษา
อืม
คราวนี้ขออนุญาตถามเพิ่มเติมค่ะว่าอาการปวดหลัง
อืม
ครับ
ของผู้สูงอายุ
ครับ
อืม
กับของวัยทำงานเนี่ย
อืม
ครับ
แตกต่างกันไหมคะแล้วความรุนแรงเนี่ยแบบไหนไม่ดีเลย
แตกต่างกันนะครับอย่างเช่นผมในคนไข้ที่ผมดูแลอยู่เนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่ของผู้สูงอายุเนี่ย ปวดจริงปวดในเรื่องของตัวกระดูกต่างๆนะครับแล้วก็
ค่ะ
ครับ
มีลักษณะของการผิดรูปแล้วนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ผมว่ายังแก้ง่ายกว่าคนในวัยทำงานนะ
เอาเห
อ๋อเห
จริงๆด้วยความที่
รอ
รอ
ว่าคนในวัยทำงานเนี่ยพฤติกรรมอ่ะ
อื
มันยังต้องทำ
ม
ยังคงย้ำ
พฤติกรรมซ้ำๆอยู่ไง
ย้ำๆอยู่ ใช่มันเหมือนตัวต้นเหตุอ่ะมันยังทำไปเรื่อยๆมันก็ยังแบบนั้นก็เหมือนเราตามแก้ไปเรื่อยจนกว่าเราค่อยๆอธิบายจนเขา
ค่ะ
เข้าใจพอเข้าใจ concept เขา
ค่ะ
ไปนั่งดูว่าโอเคนะในเวลาเขานั่งทำงานนะเขานั่งเป็นยังไงท่านั่งเราอธิบายเขาว่าท่านั่งที่ถูกต้องเป็นยังไงปรับคอมพิวเตอร์ยังไงการวางตำแหน่งต่างๆ
ๆครับ ครับ ครับ
พวกนี้ร่างกายเขาถึงจะหายถาวรได้
อ
เออมันต้องแบบมันืต้อง
ครับ
ม
ใช้ความร่วมมือกันทั้งของนัก
ครับ
ถูกต้องครับ
กายภาพบำบัดแล้วก็
ใช่
จิตใจของเราด้วยนะ
ใช่
ใช่
บางทีมันเผลอไงคะ
อาใช่
ครับ
คือเราไม่ได้ตั้งใจจะป่วยหรอกแต่ว่า
ครับ
อา
มันเผลอ
พฤติกรรมเรา
อืม
แล้วไม่รู้ตัวอีกต่างหาก
เออมันก็ยาก
ใช่ครับ
นะครับครับแล้วการรักษาการปวดอาการปวดหลังด้วยกายภาพบำบัดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม
อืม
หลักการเขาคืออะไรครับเป็นการพูดง่ายๆคือดูทำให้กระดูกหลังแข็งแรงขึ้นหรือไปช่วยสร้างทำให้กล้ามเนื้อเขาแข็งแรงขึ้นหรือยังไงครับ
อืม ถ้าพูดจริงๆก็คือว่าเราดูในเรื่องของว่าเขาเรียกว่าการวางตัวต่างๆทั้งตัวกล้ามเนื้อนะครับไม่ให้มันมีแรงตึงตัวนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ให้มันแบบว่าอยู่ในมุมปกติกับแนวกระดูกปกตินะครับพวก
อืม ครับ
ค่ะ
นี้ก็คือคนไข้แน่นอนถ้าทุกอย่างอยู่ในโครงสร้างปกติก็ใช้ฟังก์ชันทุกอย่างได้หมดนะครับนะอย่างในเรื่องของตัวคนไข้ที่เวลารักษาไปเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเวลาทำไปปุ๊บเนี่ยหลังๆเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเขานั่งปุ๊บมันจะค่อมแล้วเขาจะฝืนเนี่ยมันฝืนไม่ขึ้น
อืม ค่ะ
อืม
อย่างที่ผมบอกคือข้อมันยึดอยู่แล้วจะ
น่ากลัวจัง
ยึดไปแล้ว
พยายามยังไงมันก็ไม่ไป
ฮะ
นะหรือไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ลงใหม่
ต้องมาลงใหม่อา
ใช่เพราะฉะนั้นแต่พอเรารักษาไปกล้ามเนื้อทุกอย่างนะครับคือร่างกายเราเนี่ยถ้าอะไรที่มันเป็นมุมปกติมันอยากจะไปนะมันอยากไปอยู่ในมุมนั้นอยู่แล้วเพราะมันสบาย
เออ ครับ
แต่มันไปไม่ได้ที่ผ่านมานี่พอเราทำให้ตัวพวกนี้มันมีการเคลื่อนไหวที่ดีขึ้นฟังก์ชันทุกอย่างมันทำได้หมดเขาจะตัวตรงโดยอัตโนมัติไม่จำเป็นต้องแบบพยายามยืดตัวมันก็ตัวตรงเองในชีวิตประจำวันอืม
อืม ค่ะ คือถ้าเกิดจะอธิบายอย่างงี้กายภาพบำบัดมันคล้ายๆกับการออกกำลังกาย
อืม
ถูกต้องครับใช่
ครับ
อา
ทีนี้โดยส่วนหนึ่งเนี่ยเวลาเราทำการรักษาคนไข้เนี่ยถึงจุดสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการออกกำลังกาย
ค่ะ
แต่เวลา
ครับ
อ๋อ
การออกกำลังกายพวกนี้จะไม่ใช่ออกกำลังกายอย่างเช่นที่เราไปเล่นตามฟิตเนสหรือโยคะ
โอ้วะ
ไม่ใช่แบบนั้น
ไม่มี
ไม่ใช่
แต่อัน
ไม่ใช่
อย่างนั้นนะ
นี้จะเป็นการออกกำลังกายแต่ละกล้ามเนื้อว่า
ฮะ ครับ
กล้ามเนื้อมัดนี้เขามีปัญหาอยู่มีการอักเสบอยู่นะเราจะออกกำลังกายมัดนี้ให้มันทำฟังก์ชันของมันเนี่ยต้อง
ค่ะ อ
อืม
ดีไซน์ท่าให้ซึ่งแต่ละ
ื ม
อืม
คนน่ะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันด้วย
ใช่
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะอธิบายแบบนี้ไม่เห็นภาพแน่นอนนะคะในช่วงหน้าค่ะเราจะมาสาธิตกันเลยค่ะว่ากายภาพบำบัดแบบไหนที่จะเหมาะกับปัญหาที่คุณผู้ชมมีช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
เดี๋ยวกลับมานะครับ